เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ
วันนี้ตามรอยบุญกับยายสอนค่ะ เป็นเทปแรกดีใจที่เต้นมากเลยทำตัวไม่ถูกค่ะ ว่าจะมาถวายสังฆทาน อ้าวเลยไปแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษจ้าเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าสี่ชาติพันธุ์เลยซวยเขมรลาวเยอะแน่หลากหลายเมื่อนี้ยายสอนอยู่ที่วัดบ้านโดด ตำบลบ้านโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มื้อนี้มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำเขาเอิดว่าฝนตกต้อนรับยายสอนเลยค่ะ เลยบ่กล้าออกไปข้างนอก ประวัติความเป็นมาวัดบ้านโดดเป็นอย่างไร เชิญเลยค่ะ โอ้ยฝนเนาะ
เจริญพรสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรายการคิดดีแลนด์ช่วงตามรอยบุญอาตมาภาพพระครูสุจิตโพธาลังการเจ้าอาวาสวัดบ้านโดดเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจะนำพาท่านทั้งหลายมา ทำความรู้จักกับวัดบ้านโดดซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2358 นับรวมณปัจจุบันนี้ก็จะมีอายุ 208 ปี อาตมาภาพถือว่าเป็นพระลูกพระหลานก็เลยตัดสินใจกลับมาเพื่อที่จะทำการพัฒนาวัดแห่งนี้ให้เกิดเป็นศูนย์กลางของชุมชนให้ได้เปิดโอกาสให้สาธุชนญาติโยมเนี่ยเข้ามากราบสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ศรีศากยมุนีมงคลซึ่งเป็นพระประจำอำเภอเป็นพระยืนปรางประธานพรแล้วก็พระไม้โบราณอายุ200กว่าปีแล้วก็มีหลายๆอย่างในวัดที่ให้ญาติโยมได้มา กราบขอพรไม่ว่าจะเป็น สระน้ำโบราณอายุกว่า200ปีมีองค์ปู่ศรีสุโธมีองค์ท้าวเวสสุวรรณมีอุโมงค์ดอกวิทีเรียเป็นเรียกว่าเป็นดอกไม้สมัยใหม่เอามาร่วมสมัยในขณะนี้ทางวัดกำลังสร้างอาคารเรียน2ชั้นเป็นการสร้างอาคารเรียนคือโรงเรียนพระปริยัติธรรมโพธิ์ศรีวิทยาจะสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ขึ้นมาเพื่อ รองรับให้พระภิกษุสามเณรได้มาใช้แล้วก็มาเรียนวันนี้จึงขออนุโมทนาขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้ รับชมรับฟังตามรอยบุญเป็นรายการที่ส่งเสริมวัฒนธรรมขออานุภาพคุณงามความดีขออานุภาพบุญบารมีเดชรัศมีกำลังฤทธิ์ขององค์หลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ศรีที่ประดิษฐานในวัดบ้านโดดแห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วสากลโลกจงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติจงทุกประการเทอญ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับตามรอยบุญวันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษตามรอยบุญอิ่มบุญอิ่มความดีงามในแผ่นดินของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมตามรอยบุญอาทิตย์ต่อไปยายสอนจะไปตามรอยบุญที่ไหนฝากติดตามช่วงตามรอยบุญด้วยนะคะ
งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรม